สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เป็นพระบ้านเหมือนเดิมครับพระบ้าน 100% ครับ วันนี้ ราคาพิเศษครับ เด็ดสมชื่อแน่นอนครับ มาพบองค์แรกเลยดีกว่าครับ เป็นหลวงพ่อทารุ่นแรกนะพี่ วัดพะเนียงแตกครับ แต่องค์นี้พระ ไอ้รอยล้างมานะพี่ ผ่านการล้างมาเสียดายพระเลยเดี๋ยวผมเช็ดกล้องไว้เดี๋ยว แต่พระยังสวยนะครับ เอาไปเป็นองค์ครูได้เลยครับ พระโดนล้างมานะครับเสียดาย แต่พระก็ 85% นะครับ พี่ดูธรรมชาติดูรอยหล่อตามองครับ รอยประกบครับ ดูช่อด้านล่างครับ ตะไบกลืนไปหมดแล้วพี่ องค์นี้ขอ 2,000 ครับ หลวงพ่อทารุ่นแรกนะพี่ รุ่นแรกนะครับ ต่อไปครับเป็นปู่ทวดเตารีด องค์นี้เป็นปี 05 เหมือนกันครับ เป็นพิมพ์ เป็นบล็อกเมกะพัดครับแต่องค์นี้เป็นเนื้อทองผสมนะครับ พระสวยมากครับ พี่ดูด้านหลังแท้ดูง่ายนะครับ แต่ใบกลืนไปหมดแล้ว ดูรอยช่อด้านล่างครับ องค์นี้ขอ 2,000 เหมือนกันครับ ต่อไปครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินนะพี่ ผมว่าน่าจะเป็นวัดห้วยขีนนะครับ หน้าตาเนี่ย พี่ดูดินเบ้าดูเนื้อ เทดูง่ายนะครับ พี่ดู เม็ดเดือดดูรอยเทด้านล่างครับ องค์นี้ขอ 1,500 พอครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด ปี 24นะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่ แล้วพี่ดูเนื้อทองเหลืองขึ้นมาเป็นกริดเลยครับ พี่ดูความคมครับ ดูตัวตัดครับ เป็นปี 24นะครับ พี่ดูด้านหลังครับตัวหนังสือ ขีบปิน ตัวหนังสือเป็นแท่งนะพี่ดู องค์นี้ขอ 1,500 เหมือนกันครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดองค์นี้หล่อวัดนะพี่ แล้วพี่ดู เนื้อทองเหลืองพิมพ์เอนะครับ หล่อวัดนะครับ อาจารย์ทิมเป็นคนหล่อเองนะครับนี่ พี่ดูเนื้อดูธรรมชาติครับ พระแท้ดูง่ายเลยนะครับ เอาติดแป้ง แล้วพี่ดูด้านหลังครับ รอยตามุ้งรอยเนื้อโลหะ องค์นี้ขอ1,500เหมือนกันครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดหน้าแหนนะครับองค์นี้รอยติดทองมานะพี่ หน้าแหนปี05นะครับ และพี่ดูเนื้อหา ดูธรรมชาติดินเบ้าครับ พี่ดูด้านหลังตะไบกลืนไปหมดแล้วพี่ รอยช่อด้านล่างครับพระยังสวยอยู่เลยนะพี่ พี่ดูเห็นรอยช่อไหม ชัดเจนนะครับอย่างนี้ ธรรมชาติความเก่าคือโกหกกันไม่ได้ครับ องค์นี้ขอ 2,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นเตารีดปู่ทวดนะพี่ พี่ดูเนื้อหาดูความเก่าครับ ดูธรรมชาติของพระ ตรงนี้ตอกชอด้วยอะพี่ น่าจะตอกชอชิงด้วยนะครับ นั่นพี่ดู นั่นรอยตัวตอกนะผมว่า พระสวยแท้ดูง่ายพี่ และพี่ดูด้านหลังครับ องค์นี้ขอ1,700พอครับ เผื่อผู้พี่สนใจคือโทรมาสอบถามราคาหรือโทรมาต่อรองราคาได้นะหรือขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ องค์นี้เป็นปู่ทวดอาปาเช่นะพี่ ปี05เหมือนกันแล้วพี่ดูเนื้อดูเม็ดเดือดครับ ดูฝุ่นดูธรรมชาติดูดินบ้างครับ ดูหน้าตาท่านนะ พี่ดูเนื้อ ตะไบกลืนนะพี่ คือถ้าพวกพี่ไปส่องพระนะครับ ถ้าเห็นรอยตะไบคือสะท้อนแสงนั้นคือวางได้เลยครับ พี่ดูพระเก่าต้องคือรอยตะไบเก่านะครับ ส่วนมากจะกลืนแบบเนื้อพระไม่มีความคมครับ อาปาเช่องค์นี้ขอ 2,000 เหมือนกันครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญปู่ทวด นี่รอยเหือนะเสียดายรอยเหือครับ พี่ดูความคมครับ พี่ค่อยไปล้างไอ้เหือเอาเองนะครับ พี่ดูหน้าตาท่านครับดูเหรียญดูความคมครับ ความคมของตัวหนังสือครับ แท้ดูง่ายเลยพี่นะ องค์นี้ขอ1,300พอครับ ต่อไปครับ องค์นี้เป็นหลังหนังสือนะพี่ พี่ดูเนื้อดูหน้าดูตาท่านครับ พี่ดูตัวหนังสือครับ รอยเก็บตะไบด้านล่างพี่ดู ผ้าสวยมากพี่ องค์นี้ขอ2,300พอครับ ใครเร็วใครได้นะพี่ คือพระแท้ธรรมชาติบ่งบอกครับ พี่ไม่ต้องกลัวว่าผมจะเอาของไม่ดีมาขายพี่อะไรครับพี่ไม่ต้องกลัวเลยครับ ผมการันตีให้ผมรับผิดชอบให้ครับ องค์นี้เป็นวอจุดนะพี่ พี่ดูเซียนวิ่งครับ ดูความคมดูตัวหนังสือครับ ได้เดี๋ยวผมไม่ดูไอ้ องค์สุดท้ายครับพี่ ผมได้มาคู่กันเลยนะพี่เดี๋ยว ไม่ใช่คู่กับองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นวอจุดนะครับ องค์นี้ขอ2,300ครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญหัวโตนะพี่ปี2500นะครับ แล้วพี่ดูองค์นี้นะครับ พี่ดูความคมกันนะ เป็นเนื้อกะไหลเงินนะครับ แล้วพี่ดูกะไหลเก่านะครับ แล้วพี่ดูตัวหนังสือครับเป็นแท่งนะครับ พี่ดูครับ ความคมดูมิติผ้าครับ ตัวหนังสือคมนะครับ แล้วพี่ดูด้านหลังครับ พี่ดู วูเรียน แล้วพี่ดูเซียนวิ่งครับ เห็นเซียนวิ่งไหม พี่ดูตาท่านครับ พี่จะเอาตำหนิตรงไหนครับ องค์นี้ไม่เคยเจอนะครับกระไหลเงินเนี่ยครับ องค์นี้ขอราคานิดนึงนะครับ องค์นี้ขอ 2,000 ครับผ้าสวยมากพี่ นี่ที่ผมบอกว่าผมได้คู่มา เนี่ยผมได้คู่นี้มาพี่ เดี๋ยวผมให้ดูองค์นี้ก่อน องค์นี้น่าจะเป็นบล็อกธรรมดานะพี่ พี่ดูเซียนวิ่งดูบัวท่านครับ พี่ดูรอยปั๊มดูความคมครับ องค์นี้น่าจะคือเขาปั๊ม แบบฉีกขาดยังไงแล้วเขาเก็บตะไบด้วยพี่ พี่ดูครับ พี่เห็นรอยเก็บตะไบไหม คือถ้าอย่างนี้คือแท้เลยนะผมว่า ถ้ามีรอยเก็บตะไบครับ พี่ดูรอยเก็บตะไบครับ แล้วพี่ดูธรรมชาติพระฟองครับ พี่ดูรอยงัดครับ รอยเก็บตะไบมันนะพวกนี้ พี่ดูความคมครับ พี่ดูคลิปเป็น โอ้ย พากระโดด องค์นี้ขอ 2,300 เหมือนกันครับ ต่อไปครับ นี่ผมให้ดูองค์นี้นะครับ ทีแรกผมคือได้มาคู่ผมจะเหมาคู่เขาไม่ขายเขาขายเป็นองค์ครับ องค์นี้ผมได้มันแรงมากพี่ ผมพูดจริงๆเลยนะ เป็นกระไหลทองครับ พี่ดูเซียนวิ่งครับ ดูหน้าดูตาท่านครับ เจ้าของเปิดมาแพงมากพี่ แล้วพี่ดูกระไหลทองเก่านะครับ พี่ดูตัวตัดด้านข้างก่อน พี่ดูรอยปั๊ม พี่ดูความคมของจีวรนะครับ พี่ดูเซียนวิ่ง ดูด้านข้าง พี่ดูวอจุดคือเขาเก็บตะไบนะครับ แต่องค์นี้ไม่ได้เก็บหลังมานะครับ พี่ดู แต่ขี้ปิ้นคือมนไปหมดแล้ว แต่พี่ดูตัวหนังสือครับ ผ้าสวยมาก องค์นี้กระไหลทองนะไม่เคยเจอดีนะครับกระไหลทองไอ้ วอจุดเนี่ยครับ ผ้าสวยครับ องค์นี้ขอ 3,500 ครับ อย่าว่าผมขายแพงอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะครับ ผมได้มาแพงจริงๆครับองค์นี้ และองค์นี้เป็น ปี05เหมือนกันครับ องค์นี้น่าจะเป็นกระไหลทองเหมือนกันครับ ผมแกะออกจากกรอบที่องค์คู่ครับ แล้วพี่ดูรอยปั๊มครับ แล้วพี่ดูด้านหลังครับ แท้ดูง่ายพี่ดูขี้ปิ้นรอยปั๊มครับ ชัดเจนครับ องค์นี้ขอ 2,000 เหมือนกันครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าพวกพี่สนใจองค์ไหนก็โทรหาผมได้เลยครับ 0630800174 ครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ